ตอนนี้ครับประจุกโดนนำไปสามหนึ่งครับเอาทุ่มไปที่กองกลางอยู่นี่ลูกที่วัชรินทร์ทำไงครับกองกลางลูกนี้โอ้โหเข้าซองประตูครับ
สวย
คู่ต่อไปนะครับโอชีครับพบกับขุนอินครับ คู่นี้ครับโอโอชีก็น่ากลัวนะครับซ้อมมา ทุกวันนะครับซ้อมสนุกนะครับไม่ได้ซ้อมฟุตบอลนะครับ สนามอยู่นี่นี่นี่สนามโอชีนะครับแต่ไม่เคยมาเตะครับผม เอาลูกนี้สนใจครับทำไงครับล็อกเลยที่ยิงติดตรงแล้วครับลูกนี้สเตะยิงดีโอ้โหเอาเอาที ไง เอาลูกนี้ราชลินครับตรงทะลุช่องมากองหลังเซนเตอร์สกัดได้จิ้มไม้เพื่อนครับสกัดเอาเจ้าตู้สกัดได้บอลยังอยู่ที่ประจุกครับประจุกเคลียร์มาเจ้าตู้ทำไว้โยนยาวโยนเคลียร์มาครับ เป็นลูกทุ่มของ ของทีม ที เอ็น เอ ครับ ตอนนี้ ที เอ็น เอ นะครับขึ้นนำประจุกการเกษตรนะครับ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ
มาคู่มาคู่มาคู่เลยเออคู่เลย
กุศลของเรานะครับ ให้กับโรงเรียนบ้านลานถนนนะครับ ผู้รักษาประตูรับได้ครับมองหาเพื่อนครับจะโต้ไหม จะไงเตะยาวโด่งขึ้นมาที่ศูนย์หน้าครับเจ้าเอกทำไงพักบอลตัวเองได้ครับลูกนี้ดึงบอลได้ไม่มีเพื่อนเติมครับโดนดึงนิดนึง ชิปกลับไปเจ้าเอกทำไงครับผู้รักษาประตูออกมาตัดได้ไหมโอ้โหพี่สมปองครับลูกนี้ ออกมา
สวยสวยสวยเยี่ยมเยี่ยม
ดักทางบอลไว้ได้นะครับ สมพรประตูน้ำนะครับโอ้โห ตัวนี้นะครับเมื่อก่อนติดเยาวชนนะครับ สมพรประตูน้ำนะครับ ที่เกี่ยวเลย เอาละครับ ที เอ็น เอ จะได้ลูกเตะมุมครับมองหาเพื่อนโยนโด่งขึ้นมาประตูออกมาเซฟไหมโอ้โหเข้ามือครับพี่สมพรครับมองหาเพื่อนเตะโด่งยาวขึ้นมาที่ศูนย์หน้าครับลุงตัวครับโอ้โหโดนกองหลัง ที เอ็น เอ สกัดออกมาได้ครับบอลยังไม่ไกลครับยังยังเก็บไม่ได้ทำไงกระโดดขึ้นมาลุงตัวได้มองลูกนี้เอ้า เข้าไปครับลูกนี้ เข้าครับแต่ไม่เจ็บครับวันนี้ครับลุงวันนี้ครับถึงอายุเจ็ดสิบกว่าครับแต่ยังเหล็กครับ เหล็กยังยอมครับเดี๋ยวไปเจ็บที่บ้านลุง ไล่ขึ้นมาประจุกสามประตูเอ้ยสองประตูต่อสามครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เซตใหม่
เอาครับ เอ ประจุกนะครับอยู่ในช่วงท้ายเกมครับอ้าวไม่ทันนะครับจบเวลาครับผม ครับขอเสียงตบมือกับคู่นี้นะครับ ประจุกการเกษตรนะครับกับ ที เอ็น เอ ก็ ที เอ็น เอ ก็ชนะไปนะครับสามประตูต่อสองนะครับก็ขอบคุณทั้งสองทีมนะครับ ที่มาร่วมบอลการกุศลเรานะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่
เอาละครับคู่ต่อไปนะครับ